ก็ถึงไม่กับพาซาสะพานเหล็กแล้วไม่เลื่อมโสมมากนี้รถติดมากเห็นไหม ตอนนี้เราก็มาถึงเมกาพลาซาเรียบร้อยอุ้ยมาทางยที่ันี้ที่ยมาทีงนทีู่โอเพสเตชั่นเดินดีๆนะ นี่แอร์ซอฟต์ตั้ร้านนี้จะมีพวกเลโก้นะ พวกเราจะขึ้นบันไดเลื่อนกันตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพเราอยู่ที่เมการพาซาแล้วก็พวกเรจะมาเดินดูของเล่นือก้องด้วยอก้อแล้วก็ถาไปถาตนเลยยแต่ใน้มีแต่ในนั้นมี แต่ในนั้นมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะปไปทางนี้ไปทางนี้อุนตาแมนอุนตาแมนสิงโต้วไม่รู้อ่าอุยน่าัวมากไอุ้ยชินซ่แมเหนื่นอยชินซ่าแมไหาแร้บาทแปดร้เ้บาทแม่ขายไ่้ ผู้หญตัวผู้หตัวเล็กมีไหมใช่ไ่มไม่รู้จัก <c oughs> ไม่รู้กน่ารักเนาะมีหมาอย่างตัวลเลาว่าต้มือกดิล่าไหมอ่าจะไปตั้ง

นี่เป็นมาเวลชอบอย่าเพิ่งไปห,หปนูโรสนใจร้านนี้มือไหมจับอ,อ,อุ้ยแปลกแปเป็นผิเป็นแบบบิกที่แปลกแปล

อ๋อไม่กะกอซิอล่าวางดีๆีวางดีเขา,ากินให้หมดแล้วเอาไปทิ้งลูกจะได้โอ้สวยเนาะอุยอ้ยยังไง นไหมนช่่นี่มันชินใช่ไหมีโซิลล่าสองทหนึ่งีแค่ไม่กินคองด้วยนี่นมจะเป็นแผ่นเกมเน,นีเครื่องพ่อมาตก,กรุ่นเลยแล้ว ใช้ไม่ได้ล้ Xbox ราคาสูตรงที่เป็นมาริโอมีก็ซิล่าดิจนเนอรี่นี่คานต้นต้นถึงหมื่น 우리의 마스터. วิเศษสุดๆกิน่ากินมีดองตัวอะไรนะโอนี่อุตร้าแมนอุลตราแมนอุลตร้าแมนเพียบเลยอ่ะ กิโดร่าอ๋อนี่จะเป็นแบบสวยๆหน่อยนะคอ,อสิล่อ่าต่ายางใช่อาต่ายางหั่วดูให้ทั่วก่อนนี่จะเป็นบัทแมนนี่จะเป็นน่ารักน่ารักอันนี้ต่อ ว่าม,มีปืนต่อเป็นลูกปืน,ปน,ปนส่วนนี้จะเป็นเลโก้เยอะไหม เมื่ไปแล้วไม่ใช่หรอเราต้องขึ้นเราต้องขึ้นพอเราต้องตรงไปเมื่อกี้เราเลี้ยวขวานี่เมื่อตอนนี้ตรงไปตรงไป โอ oh. เป็นนิ่มๆอ่ะที่ไว้บีบ <Okay. S 2> นั่นฮักบัตเตอร์นี่เป็นรถเท่มากเลย ทา <c oughs> มาที่เดิมรอเปล่า <c oughs> มากินม,มาโ <c oughs> อ้วสวยมากเลยตรงนี้ <c oughs> <c oughs> นี่อะไรอ่ะนี่คือโมเดลเซ็กซี่เป็นแบบไม่เห,เหมาะกับเด็กนะคะอันนี้เป็นของผู้ใหญ่แครให้หน่อโบลี่เป็นดักกันอนเซ็กโบลี่่่ไมใช ต่อไปไปไหนอันน oh, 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 really ี้เป็นร mm ้านเทวลูกโอ้นี่ไงเคียวจุลุกโอ้โหีคิดว่าโอ้โหโคตาน่ารักน่ารัก อุ้ยนี่สีแบบอาร์ตมากสวยรูแต่ตกินไปมนอ้วนมากอุ้ยจิงจังทุเรียนเห็นว่านี่ไงจิงจังอยู่ในชุดทุเรียน นี่ไงคารโ,โอโ,โอเลโอคารุโอตรงไหนโอเลโอโอเลโอกับอแอสตาเห็นไหมกี่บาทอ่ะไม่มีราคาบอกไม่มีน้าต่าางที่ช่องนี่้ก็มีราคาติดอยู่หมื่นสีเอ้าขายราคาแพงกันอ่าก็งานงานก็เรียกงานพรีเมียมวินี่ไงไเซเว่น Seven. โดนตึงไหมกังเขนน,นี่นอะไรคุณต้าแมนดำพุทธโดนเผาเน,นี่ยกี่บาทไม่มีราคาบอ,อก นะคะก็จะได้รับรางวัลไปนะคะแล้ววันที่หน่งนะคะถ้วยทองลดนาคะ MC A3 รลคาาพันาอยบาทนะคะสำหรนนะคะด้านบนนี้นะคะมีกิจกรรมมากมายนะคะมีขอมาลดราคานะคะมากมายนะคะเช่นนะคะโมเดลนะคะ โมเดลแล้วก็อุปกรณ์นะคะตกแต่งเกี่ยวกับโมเดลนะคะไดโอเลซินนะคะลูกค้าท่านใดที่เดินอยู่นะคะแวะขึ้นมาชั้น6ได้เลยนะคะสําหรับงานนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะต้องแวะขึ้นมาเลยนะคะกิจกรรมนะคะจะเริ่มต้นขึ้นนะคะในเวลาเริ่มแข่งน่าจะประมาณ2องโมงน,นะคะ,ะ,คะแต่ตอนนี้นะคะก็ผู้รลมแข่งนะคะสามารถซ้อมเล่นได้ก่อนนะคะสําหรับตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้องชีนะคะน้องชีใช่ไหมอ่าวันนี้ก็ต้องเอารางวัลกลับไปให้ได้เนาอะซอ้ะอมนิดนึง